เอาอะไรอะไรพี่
มอเตอร์ไดเปิดเปิดมอเตอร์ไดหน้าเครื่องก่อน
step แรกใช่ไหมครับ
ได้แล้วก็เปิดหน้ามอเตอร์ไดบน cooling ชุดนี้ยังไม่เปิดเปิดเลย เปิดวันนี้ run ลูกนี้เลยครับ อ่า run อ่าใช่เปิดเลย
ยังไงต่อพี่
เสียงน้ำมัน leak เดี๋ยวเดี๋ยวเราดาวเราค่อยปิดตัวนี้ลงลงนี้ ครับเดี๋ยวเราลูกนี้แทนมาเนี่ย
อ๋อ เปิดเปิด
มันมีแค่ปั๊มชุดเดียวนะ
เปิดแทนก่อนนะพี่แล้วค่อยปิด
ใช่เปิดแทนไปก่อน
อ๋อ
ก็ไปดูดูหน้าวาล์ว ดูหน้าเครื่องเครื่องที่สองฝั่งนี้
อืม ใช่ นี่ครับถ้าใช่เป็นสีเขียวถ้าใช่จะเปิดแล้วจะเป็นสีเขียวนะครับ
เดินดูหน้าเครื่องว่าปุ่มสีเขียวมันเขียวไหมเนี่ยมันโฟเอ่อโฟละแสดงว่าโอเค
เขียวครับ
น้ำผ่านละผ่านเครื่องละ โอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทตอนนี้
ขั้นตอนการเปิดปิด chiller นะครับ เครื่องทำความเย็นในสถานีกลางบางซื่อ กลัวแบตจะเต็มครับอุตส่าห์ลบมาหลายคลิป บางคลิปก็ยังไม่ได้อัพ
เอาไหมพี่เดี๋ยวตอนนี้มันไอ overload อยู่ เดี๋ยวรอทางครูเช็คให้เปิดได้ห้าตัวเซลล์นี่ เดี๋ยวถ้าไม่
อันนี้ก็ off เหรอ
อุณหภูมิมันขึ้นก็ ตอนนี้ก็เปิดแทนก่อน
อันนี้ก็ off ไว้เหรอ
อ่าตามกัน
กดเลยนะพี่
ครับ นี่ก็เป็นเปิดชุดพัดลม cooling
อ่าชุดประตู cooling
อ่าแล้วเราค่อยไปสตาร์ทปั๊ม
อ่า เปิดปั๊มสามตัว อันนี้ชุดพัดลม cooling นะครับ
เปิดเลยนะพี่ปั๊มน่ะ
เปิดเลยครับ
อนุปั๊มอะไรนะพี่ที่เปิด
ปั๊มนี่เลยตามนี่เลย พี ดี พี พี ซี เอช พี เอช พี เอช พี
Overload เหรอพี่ เหมือนเดิม
เดี๋ยวผมขอเช็ค ตอนนี้มันเหมือนมอเตอร์มันกระชากอยู่ เดี๋ยวรอชูมาเช็คให้
โอเคงั้นก็ run ตัวอื่นไปก่อน
ใช่เดี๋ยวถ้ามันร้อนก็เดี๋ยวเพิ่มซีลรุ่นอื่นขึ้น ช่วงเช้าๆยังไม่เท่าไหร่หรอก ตอนนี้ run ปั๊มแล้วใช่ไหม
ใช่
run ปั๊มแล้วเดี๋ยวไป run chiller
รันปั๊มแล้วนะครับไม่
อันนี้ off off chiller เลยป่ะครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นตัวนี้ก่อน
เปิด
สี่เก้าห้าสิบมันน่าจะไม่ลงถึงสี่สิบห้าหรอกเพราะว่า load มันเยอะ
กดเลยนะ
auto เลยครับ
แล้วเรา
ขึ้นคอมสองก่อนนะ
เออ น่าจะ
เออ ปกติขึ้นคอมหนึ่งก่อนนะ
ไม่ไม่ เออมันดูในไหนวะมันจะมีเรื่องของการ balance มันจะ balance ชั่วโมง
อ๋อ
ผมจำไม่ได้ละ
เออ งั้นขึ้นคอมสองก่อน
เนี่ยถ้าอย่างงี้ขึ้นคำสองก่อนแล้วดูว่ามันขึ้นคำสองไหมอ่า นี่สตาร์ทขึ้นคอมเพรสเซอร์สอง
ฟังเสียงครับเครื่องยนต์สตาร์ท
ขึ้นคำสองก่อน
หน้าของ E R L A สองสายตั้งสองนะครับ เป็นของ ซี จี เค
ไม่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 
สตาร์ทได้แล้วครับ
มันยังกลับไม่ได้
chiller off ติดนะครับติดแล้ว
ที่จะพาดาว ลง
อะไรนะพี่
เดี๋ยวตอนที่ดาวลงจะบอกอีกทีหนึ่ง
คือเราเราเราเปิดไอ้ตู้นี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือ chiller ตัวหนึ่งอ่ะ จะ run ชุด cooling ชุดหนึ่ง ปั๊มชุดหนึ่ง
อ่าครับ
ต่อต่อชุดเลย
แล้วก็เราไปกด auto ที่หน้าจอแล้ว
ใช่เอาตัวหน้าจอ
แล้วก็
เดี๋ยวมันก็ขึ้นตาม step มัน
อ๋อ
มันจะขึ้นทำงานทีละคอม
ครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็เรา
เดี๋ยว motor drive chiller มันติดละโคมันตกมันเราเปิดแค่สามสามลูกเลยไงเมื่อกี้
ไปพอกด auto แล้วเราก็คอยจดค่าปกติใช่ไหมครับ
เราเปิดมา ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็ กดน้ำ
แล้วขั้นตอนขั้นตอนการปิดอะพี่
เดี๋ยวขั้นตอนการปิดเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่อย down ลง
มีที่จะสลับ cooling ไหมพี่
ไปนะครับ
จะสลับ cooling ไหมเพราะว่าเห็น cooling เมื่อวานเปิดลูกนี้ไว้ปะ
ใช่ใช่ cooling เมื่อวานเปิดลูกนี้ครับ
อ๋อเมื่อวาน
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ลูกนี้เลย
ครับ
วันนี้เปิดใช้หมดละ เดี๋ยวผมปิดมอเตอร์ไดด้านบนละ
แต่ว่ามันมันมันใช้ไม่ได้ตัวหนึ่งเนี่ยพี่ปั๊มปั๊มซีที
ใช่ครับ แต่ถ้า
จะเอาตัวไหนขึ้นด้วยไหมเอาตัวไหนใช้แทนไหม
เดี๋ยวลองดูอุณหภูมิ ถ้าช่วงเช้าเอาลงแล้วมีโฟน้ำตก เลยปิด ใช่ครับ เพราะว่าน้ำมันโฟขึ้นบน cooling ไงครับ เพราะปั๊มเลย ซี ดี ที โฟมันจะตก เพราะเราเปิดสามจุดไงเมื่อกี้เราเปิดปั๊มแค่สองจุด อ๋อ ใช่ใช่ครับ ใช่น้ำมันเลยโฟมตกดาวลงเลยตามลงเลย อ๋อเดี๋ยวปิดครับปิดเดี๋ยวรอตอนนี้เรารันสองเครื่อง ที่
โอเคครับนี่คลิปเปิดนะครับ ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้
ตอนนี้เรารัน
คลิปขั้นตอนการเปิด chiller นะครับเปิดเครื่อง เรามาดูขั้นตอนการปิดครับ มีประมาณชั่วโมงกว่าๆครับผมจะเปิดอีกเครื่องสลับเครื่องก่อน